เจ็ด กฎทางจิตวิญญาณแห่งความสำเร็จ ข้อความโดยครูปุ๊ย ไว้วางใจทั้งเจ็ดกฎ กฎข้อที่หนึ่ง กฎของศักยภาพที่บริสุทธิ์ ใช้เวลาอยู่เงียบๆ แค่อยู่ฝึกสมาธิครั้งละ สามสิบ นาทีสองครั้งต่อวัน สังเกตปรัชญาในชีวิตต่างๆอย่างเงียบ ฝึกการที่จะไม่ตัดสิน สอง กฎของการให้ แต่ละวันให้ของขวัญกับใครก็ตามที่คุณเจอ อาจจะเป็นคำชมหรือดอกไม้ รับของขวัญอย่างยินดี ให้รักษาความมั่งคั่ง ให้หมุนเวียนโดยการให้และรับ ความห่วงใย ความชอบพอ ความซาบซึ้งเห็นคุณค่า และความรักระหว่างกัน สาม กฎของกรรม ทุกๆการกระทำจะสร้างแรงหรือพลังงานที่จะย้อนกลับมาในลักษณะคล้ายๆกัน การเลือกการกระทำจะนำความสุขและความสำเร็จไปให้ผู้อื่น จะเป็นการรับรองว่าจะมีกระแสของความสุขและความสำเร็จกลับมาหาคุณ สี่ กฎของการพยายามน้อยที่สุด ยอมรับผู้คน สถานการณ์ เหตุการณ์ต่างๆ ในแบบที่เป็นมีความรับผิดชอบต่อสถานะของคุณ ต่อเหตุการณ์ทุกๆอย่างที่อาจจะเป็นปัญหา ปล่อยวางความต้องการที่คุณจะเถียงอธิบายมุมมองของคุณ ห้า กฎของความมุ่งมั่น สิ่งที่ซ่อนอยู่ในทุกๆความมุ่งมั่นปรารถนา คือกลไกสำหรับการเติมเต็ม เขียนรายการของสิ่งที่คุณปรารถนาเมื่อสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคิด ให้เชื่อว่ามันมีเหตุผลของมัน หก กฎของการปล่อยวาง ยอมให้ตัวคุณเองและคนอื่นๆมีอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเอง อย่าบังคับทางออก ให้ทางออกมันเกิดขึ้นมาแบบของมัน ความไม่แน่นอนเป็นสิ่งจำเป็น และมันเป็นเส้นทางไปสู่อิสรภาพของคุณ เจ็ด กฎของธรรมะ ค้นหาตัวตนภายในที่สูงกว่าของตัวเอง ค้นหาความสามารถที่พิเศษของคุณ ถามตัวเองว่าคุณจะสามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ดีที่สุดอย่างไร การใช้ความสามารถพิเศษของคุณในการช่วยเหลือผู้อื่น จะนำมาซึ่งความสุขใจและความสมบูรณ์ ไว้วางใจทั้งเจ็ดกฎ พี่ฝนได้อ่านเป็นคลิปเสียง เจ็ด กฎด้านจิตเพื่อความสำเร็จไว้แล้วที่อธิบายรายการคลิปนะคะ ไปติดตามฟังชุดเต็มๆของคำอธิบายแต่ละกฎได้นะคะ